เรามีหนี้มีสินต้องเคลียร์กันนะลูก
มีสินอะไรพ่อเข้ามาข้างใน
เธอใส่ชุดหรือเปล่า
พ่อจ้า
เอาพี่หมอนอิงล่ะ
พี่มอนไปข้างนอก
โอ้ยหอน
มอน
พี่หมอนอิงมาเป็นพยานให้หน่อย
เป็นพยาธิเหรอ
เอาถือกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอแก้ผ้าก่อน
อุ้ย คือดีแท้
ได้บารมีของมัน
อุ๋งอิงไม่เอาหรอก
เอา มัดผมก่อนร้อนมากเลย
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องจดนะ เพราะว่าแม่หน่อยจดแล้ว พ่อจะอ่านอ่านตารายชื่อนะ พ่ออ่านตารายชื่อนะ
เอาเดี๋ยวทายพอก่อน
อ่า พ่อเอ็มระยองหนึ่งหมื่น บ่แน่กูต้องเอาหรอก
เอา เอา
สี่ห้าหก
ใจหายแท้
เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวอันนี้อวยพรให้พ่อเอ็มระยอง
ฮะ ขอบคุณพ่อเอ็มระยองนะจ๊ะที่โอนมาไล่ให้ล่ะได้แล้วเด้อค่ะ
พ่อหวังสามพัน พ่อหวังสามพัน
ขอบคุณพ่อหวังนะคะขอบคุณพ่อหวังสามพันสามสามสามพัน
พ่อเบสเมืองเลย สองพัน
ขอบคุณพ่อเบสเมืองเลยนะจ๊ะ
ตาแว่นสองพัน
ขอบคุณตาแว่นสองพันนะจ๊ะ
อุ้ยลุง ลุงไหมห้าร้อยอ่ะ
ไม่ให้ไม่เป็นไรให้หนึ่งพันเลย
พ่อเบสหรือพ่อเบส
ไม่ต้องเอาน้อง พ่อเบสก็ได้พ่อเบส เอาตาแว่นโอ้ลุงไหมห้าร้อยทอนมาห้าร้อย
ไม่ถอน
เออไม่ทอนก็เอาไป
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยที่ไม่ต้องทอนนะค
เอา
เออ
ะ
เอาเนี้ยเป็นยังไม่ได้เปิด
เอา
ค่าน้ำมันพ่อ
ค่าน้ำมันเนาะ อ่ะแค่นี้ล่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
หมานแล้ววันนี้หมานแล้ว
ให้เพิ่นเอาเพิ่นขอบคุณอยู่พ่ออย่าหยาดเพิ่นเว้า
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้ะที่โอนมาไล่ให้ละได้แล้วด้วยจ้ะ
ตีตีออกดีๆแน่ตีออกแล้วก็เฮ็ดงามๆแน่เออถ่ายรูปพอน้ำแน่ถ่ายรูปนี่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 
เอว เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เลย
เรียบร้อย
แม่หน่อยเขียนหมดแล้วนะไม่ต้องบอกชื่อ
พ่อนั่งอยู่นี่ก่อนมันร้อน
อันนี้จักบาทนี่ค่ะทั้งเบิดนี่
นี่ดิ
หนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งเจ็ด
แปดเนี่ยนี่ฮะ
แปด
พ่อนั่งอยู่นี่ก่อนมันร้อน
ว้ายหอนอีหลีล่ะ โอ้ยอันไม่รู้ว่าจะได้มากรุงเทพหรือเปล่ารอบหน้า
ทำไม
พ่อตาน่ะแกไตวายแล้วก็เป็น
ตา
ปอดติดเชื้อ
ปอด ติดเชื้อ
เดมา
ฮะ
เดมา
ถ้าถ้าแกก็ ตอนนี้หมอไม่ให้เยี่ยมเลยนะ
ให้อยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ใช่ใช่
เดมาคือเก่าพ่ออย่าว่าบ่ได้
หมอครับ
เอ๊ะ
มา
ไม่
มันเยี่ยมได้เป็นเวลาหรือเปล่าคะ
เยี่ยมได้เป็นเวลาแต่แต่แต่ตอนนี้ไม่ได้เยี่ยมเลย
แบบเที่ยง อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจียวเสือเขาไปติด
ยัง ยังอยู่ในห้องที่เขาปลอดเชื้ออยู่
ปลอดเชื้อ
ถ้าถ้าสมมติว่าวันที่สองนี่ยังยังไม่ได้ก็น่าจะได้กลับบ้าน
โทรหาเดี๋ยวบ่ค่ะคุณหมอเพิ่นเนี่ย
ไม่ไม่หมอเขาจะโทรมาหาพี่ชายเอง
อ่า
พี่ชายว่ายังไงเขาจะเอาอะไรเขาจะโทรหาเออ
บอกแค่อาการมา แล้วก็บอกว่าหมอให้เตรียมสบู่ยาสีฟัน
เตรียมให้หมดแล้ว
เอ่
แพมเพิร์สอะไรนู่นนี่เตรียมให้หมดแล้ว
ออะไรอย่างเงี้ย ตาม
หายไหมหายไหมหายไหมตาจะหายไหม
หายตาหาย
เออ
เหนือแล้ว ขอจะช่วยแต่งหน้ามากงามๆมันเหนือจังไหนเนี่ย
เอ้า ไปใช้ละทิชชู่เอ้า
โอ้ยบอกกันใช่หลับเมืองเนี่ยบอกเมืองเนี่ย
มันมีความลับ
เออบ่เบิ่งความลับพอดอก
พอคุยกับเนนอยู่ลูก
ว้า
<laughs> อีหลีเลย
ได้ดิ
อีหลียังมาจำไว้อีหลีพร้อมนี่แหม่
จะดูไหม
ดู
ไม่ให้ดูหรอกพูดเล่นเฉยๆไปจะไปหาคุยเนอกบาปซื่อๆ
ใช่ ขอเบิ่งแน่
มันเบิ่งบ่ได้
เบิ่งได้
บ่
เบิ่งได้ดิหยุด
มันเบิ่งบ่ได้เบิ่งอุ้ยพ่อจะบอกตรงๆนะพ่อจะไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานนี้
ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่อาบตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เบิ่งบ่ได้ดอกลูกมันอัน มันมีความลับมันหลาย
ยังจะความลับ
ว่าสวยมากเลยวันนี้ใครเขียนคิ้วให้
มันเยอะแล้ว
เดี๋ยวใครเขียนคิ้วให้
อย่ามาเบาเรื่องอื่น
เขียนเองค่ะ
อีหลี สวยอีหลี สวยป้าแต่งหน้าเองก็เก่งละ
เยอะแล้ว
ไม่เยอะเหนียวไหมเหนียวมากเลย
เดี๋ยว
เหนียวมากเลยอ่ะ
พ่อกานต์ชัยได้ดูไลฟ์สดอุ๋งอิงไหมเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เราอยู่ไหน
เมื่อวานนี้เราว่าง
โอ้ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เหรอ
เออ ไม่ได้ดูเลยกลางนำอะไรเหรอ
แมน
นอนแล้วมั้ง
พี่มีลิปสติกบ่
เมื่อวานนี้ยุงเยอะ
ถึงรถเขา
อยู่ในนี่แล้วมีอยู่
มั้งเยอะ จะไปซ้อมใส่แดดนี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
เขาให้ถ่ายคลิปไม่ซ้อมน่ะไม่ให้ถ่ายหรอมั้ง
บอจ้าไปเจอกันใน
อืม กลุ่มปิส
กลุ่มปิดจ้า นี่นี่นี่อยู่ตรง
เออทำไมไม่ทำอย่างนี้ทุกวันล่ะมันจะได้เย็นเนาะ
ไม่ใช่เต้นหนูนะ
อันนี้อันนี้ใช่เต็นท์เราค่ะ อันนี้เต็นท์ YouTube
ไม่
พี่กด
YouTube จะมาเหรอวันเนี้ย
อุ้ย
อุ๊ย
หรือเนี่ย
อุ้ย หนูพูดเหรอ
พูดยูทูบเบอร์ไงเต็นท์ยูทูบเบอร์
อ๋อ
อืม
ตุ้มหูเอาตุ้มหู
โอ้ยเย็น
หนูพูดเหรอ
หลับไป
แอร์เย็นมากเลย
ตุ้มหูหน่อยละเสีย
หนูไม่ อันนี้เต็นท์ YouTube บัตรละพี่น้อง YouTube เต็นท์นี่เนาะนางอยู่นี่
เออถ้ามี YouTube เราก็ไม่ได้นั่งเนาะ
ตุ้มหูหน่อยละเสีย
ฮะอีหลีบอก
อันแบบใด
อยู่เต็นท์นี่หรืออยู่เต็นท์พุ่น
หัวอยู่ใส
เดี๋ยวที่ไปดูเบิ่งเต็นท์
อุ้ยคิ้วเป็นคิ้วไหมครับ
มันเหนือพอกับว่าเนี่ย
คิ้วใหญ่ไปไหมลูกพอดีเนาะ
ไม่ใหญ่ พอดีเหนือพร้อม
หมอ
พี่มีตุ่มหูหน่อยบ่บังเฮลานได้เด้ออันนี้น้อยจิกลิกนะ
นี่แหละกำลังไปดูให้
เหนือพร้อมโอ้
อุ้ยหอมเขาฉีดอะไรอุ้ยหอม
ย เขาบ่ให้ผู้เฒ่าเสีย
เออทำไมไม่เอาอย่างนี้มาติดแอร์เนาะ
เขาบ่ให้ตีนน่ะ
ใครบอกพ่อนนท์ตัวเนาะเขาให้ติดอยู่แต่ต้องเสียตังค์คนละสองร้อย
อันที่ละเราบ่อยากเสียตังค์แล้วมาหา
อุ้ ยอุ้ยเนาะ
อีดีเด้นี่ มาหาเงินเฮาเฮาสิบ่สามารถเสียตังค์ได้เด้พ่อ
เออเออ เออเนาะ
เนาะ
ทอนมาเลยห้าร้อยน่ะ <laughs>
ใส่กระเป๋าเด้อ
เอาวันนี้ร้องกี่เพลงนี่
ไม่บอก
เยอะเลยใช่ไหมต้องเข้ากลุ่มปิดใช่ไหม
ใช่ต้องเข้ากลุ่มปิดต้องรู้ว่าหนูร้องเพลงอะไร
อุ๋งอิงร้องคนเดียวนะครับวันนี้ทั้งคอนเสิร์ตเลย
บ้า
ทั้งคอน
เฮ็ดบาปลาแท้
ทั้งทั้งคอนเสิร์ตอุ๋งอิงร้องคนเดียวครับเออกระเป๋าใบนั้นสวยนะที่พายเมื่อวานเนี่ยสะพายนะกระเป๋าที่มีเพชรอันเล็กๆหน่อยไหมจิ๊กลิกหน่อยไหม
น่ารักเหรอ
อืม
น่ารักคือคนพายบ่คนพายกับตาหักมันบ่
พ่อโจมาเนาะวันนี้เนาะ
เจ้ามาสายยังวะพ่อ
เออปานนัดเขาสี่โมงแรงนั่นน่ะเพื่อเราสิไปเฮ็ดคอนเทนต์งูอยู่เนาะ
น่าไผ่นะ
เอาโอ้เก้าอี้เก้าอี้ขนาดนี้ก็โอเควันนี้เลิกเร็วนะลูกวันนี้ไม่ได้นอนนะพ่อไม่ได้นอนนะจะดูตอนขึ้นเลยนะเนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้มันเลิกหกทุ่มไงวันนี้
วันนี้เหรอ
ใช่พรุ่งนี้ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่ง
ว้าวกับว่านะ
ตีหนึ่งครึ่งอ่ะก็ว่าภาษาไทยเนาะตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
เออตีหนึ่งครึ่ง
พี่หมอนหาดูไม่ไม่ต้องเอาอันเก่าก็ได้เอาอันใหม่อันที่มันเล็กๆตุ้มหูที่เราใส่เล่นเฉยๆน่ะอันใหม่มันหายแล้วเสียเถอะให้มันเสียไปเถอะ
เสียเถอะฟาดเหล็กเล่าออกมือนั่นพอไปซื้อแต่อันจักผู้ใดไปเขียนไว้หั่นมันไปออกทะเบียนรถที่ตัวอุ้ยเงิดหลาย
ร้านนี้เราไปเขียนไว้
แม่นบ่
นั่นเด้อ
จ้า
เข้าได้ไหมครับ
จ้าว่าไงจ๊ะ
เข้าได้ไหม
ไม่ได้ร้อน
หรอ
พ่อโจมาแล้ว
เอาอยู่ไหนอ่ะ
แทนก็มาแล้ว
ฮะ
ลำแพนมาแล้ว
ใครนะ
เนี่ย
อยู่ไหนลำแพน
อยู่ในรถกับพ่อโจ
โอ้เลยไปหาลำแพนไหม
สาวมาแล้วเอง
เขาเขาเราไม่สนใจเราเลย
เออ
โอเคไม่กวนน้องนะคะ
น้องกำลังลงคิ้วอยู่
โอเคโอเคไม่กวนแล้วแอบดูเฉยๆแอบส่องเฉยๆว่าน้องมาแล้ว
คิ้วสวยมากเลย
พ่อหนูไม่มั่นใจเลยน่ะ
เอาอีง่ามอีหลีลูก
เราไม่มั่นใจเลยพ่อก็ให้ได้เราไม่มั่นใจนะสิ
อุ้งอิงมาอยู่กี่วันให้ได้แต่งหน้าเองนะแม่แต่อยากหัวได้เนาะมาอยู่ <laughs> พูด
พ่อกาใจ
เฮ็ดเฮ็ดเจเลอยู่ไหม
อย่าแกล้งล่ะ
เอา
พ่อทำว่าหลังอ่ะ
เอองามงามงามเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องงามก็งามเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม